สวัสดีครับ <coughs> ไลน์แมนเนาะมาพูดถึงว่าไลน์แมนก็ลดค่ารอบแล้ว นะครับ วันที่หกนะครับพฤษภานี้ในกรุงเทพ นะครับ ในกรุงเทพตัวเมืองชั้นในเนี่ยมันก็ ยังเป็นราคาเดิมอยู่ นะครับ แล้วก็เฮียก็งงมันมีเขตหนึ่งอะที่เป็นดินแดง แม่งเหลือสามสิบอะงงว่ามันก็ชั้นในนี่วะ มันแบ่งกันยังไงวะเออ นะครับ อันนั้นก็เรื่องหนึ่งแล้วกันสุดท้ายเราก็ มันทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าเรา ไม่ คือสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ยังมีคนวิ่งต่อให้ราคามันถูกแค่ไหน นะครับ เพราะอะไรเพราะว่า เท่าที่เฮียพูดคุยกับไรเดอร์มาเนี่ย คือเขาก็บอกว่าช่วงก่อนโควิดเนี่ยเขาก็วิ่งเป็นอาชีพเสริม พอหลังพอช่วงโควิดมาเนี่ย เขาก็เหมือนมันก็ไม่มีงานนะเนาะงานประจำเขาก็ไม่มีทำใช่ปะเขาก็ หลุดออกมาจากงานประจำแล้วเขาก็มาวิ่งอย่างนี้อาชีพหลักเลยแล้วรายได้ช่วงนั้นมันก็กำลังดี นะครับมันก็บูมมันก็ทำให้เขาเนี่ยมองภาพว่า มันคงเป็นอาชีพหลักของเขาต่อไป แต่คือสุดท้ายแล้วอะ ในแอปพลิเคชันทุกแอปแล้วแหละมันก็ทำประมาณนี้นะ อุตสาหกรรมแอปพลิเคชันเมืองนอกก็ไม่ต่างกัน นะครับมันก็ทำอย่างนี้แหละก็คือในวันแรกๆในยุคแรกๆก็จะให้เราอ่ะ มีรายได้ที่ดีคิดว่าในอนาคตเนี่ย มันอยู่กับเรายาวๆนะครับ ซึ่งจริงๆเพราะ คือถ้าเด็กรุ่นใหม่วิ่งอ่ะนะครับมันยังพอที่จะแบบไปหางานทำหรือไปเรียนอะไรเพิ่ม ไปทำอาชีพอื่นได้หรือควบคู่กันไปแต่กลายเป็นว่าพอมันมีคนสัดส่วนหนึ่งที่เป็นแบบ หลุดออกจากนอกระบบแล้วหรือเป็นคนที่มีอายุแล้วเนี่ยมันจะกลับไปทำงานอาชีพเดิมเนี่ยรายได้มันไม่ไม่พอใช้แล้วด้วยค่าครองชีพตัวนี้มันสูง จากในอดีตก่อนโควิดเนี่ยข้าวอาจจะตกจานละประมาณ สามสิบ สามสิบห้า ปัจจุบันเนี้ยห้าสิบบาทเนี่ยยัง ยังยังกินแทบจะไม่อิ่มด้วยซ้ำในในบางในบางร้านนะครับเพราะว่าต้นทุนมันสูงจริงๆอย่างเฮียขายข้าวไข่เจียวสามสิบห้าบาทเนี่ยที่บ้าน ที่ร้านเนี่ยมีน้ำยี่สิบห้าเนี่ยเฮียก็พยายามหา ต้นทุนที่มันถูกที่สุดอ่ะ คือไข่เนี่ยก็ยังยังพอไปไหว นะครับก็ว่างๆก็มาอุดหนุนได้นะครับที่บ้านเฮียพหลโยธิน หกสิบเก้าทับแปด นะครับมีทั้งกาแฟนะครับเริ่มต้นก็คือแก้วยี่สิบห้าบาท นะครับตัวของข้าวไข่เจียวก็เริ่มต้นที่ จริงๆเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทเลยนะฟองเดียวไอ้สามสิบห้านี่คือสองฟองนะ กินอิ่มแน่นอน นะครับมา เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ ก็กลายเป็นว่าหลายๆคนก็ไม่สามารถหลุดออกมาจากวงวงโคจรหรือวงจรของไรเดอร์ได้ มันเป็นอาชีพที่กึ่งอิสระ มันถามว่ามันอิสระเลยไหมไม่ มันไม่ได้อิสระเลย ถ้าถ้าคุณไม่วิ่งคุณก็ไม่มีเงินเลย คือความอิสระจริงๆอ่ะมันมองได้หลายแง่หลายมุมเนาะ นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเฮียอยากให้มองว่า เราเราควร อย่างที่เฮียบอกนะในคลิป ทุกๆคลิปเลยคือถ้าคนมีโอกาสไปในอาชีพอื่นเนี่ย ให้ออกมา แล้วปล่อยให้คนที่เขาไม่มีโอกาส ให้เขาทำงานตรงนี้อยู่ เหมือน เหมือนกับทำงานประจำอะเนาะถ้าเราสามารถไปเติบโตที่สายงานอื่นได้แล้วก็เติบโตแล้วก็เราก็ปล่อยให้กับ คนที่ อ่ายังไปเติบโตไม่ได้เนี่ยก็ให้ทำอยู่สายงานนี้ นะครับ ท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากเราต้องดูแลด้วยตัวดูแลตัวเอง มีหลายแอป อย่างเช่น ตอนนี้ Shopee นะครับ Shopee เนี่ยก็มี Shopee ส่งพัสดุมี Incentive ให้เยอะ เราก็อาจจะไปวิ่งฝั่งนี้เยอะหน่อย นะครับ พอมันหมดโปรก็อาจจะไปวิ่ง ไลน์แมน นะครับ หมดโปรอาจจะไปวิ่ง Grab แต่ว่าสุดท้ายแล้วแต่ละแอปเนี่ย เรื่องรายได้เนี่ยเฮียว่ามันมันไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วแหละ ถ้าจะทำให้มันเยอะจริงๆอย่างที่คนมาโชว์ว่าวิ่งได้เดือนละสามสี่ห้าสี่หมื่นเนี่ย คุณก็ต้องเข้ามาอยู่ในตัวเมืองชั้นใน ในในใน ในค่ารอบสูงๆแต่ไปหวังได้อยู่ชานเมืองหรือปริมณฑลอย่างเดียวไม่ได้แล้ว นะครับ ก็อาจจะต้องมาเช่าบ้านเอ้ยไปเช่าเช่าห้องนู่นนี่นั่นมาอยู่ข้างใน นะครับ แล้วก็เพิ่มมาวิ่งเก็บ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 นะครับสะสม นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนของแต่ละคนเลยนะครับ มันก็จะมีหนังสือสรุปเรื่องการเงินเข้าใจง่ายๆหนึ่งเล่ม นะครับ ก็คือเล่มนี้ นะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ Money Summary นะครับของโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์ก็คือค่อยๆศึกษามันไปนะครับ วิ่งมันไปด้วยเก็บเงินไปด้วย นะครับ จะได้มีเงินหลังเกษียณ นะครับ เล่มนี้นะครับสองร้อยยี่สิบกว่าบาทนะไม่เกินสามร้อยคุ้มมากๆ อ่านหลายๆรอบจะได้รู้ว่าเราต้องหาเงินกี่ทาง แล้วก็ต้องเก็บเงินยังไง นะครับ วันนี้ก็มาคุยกันแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ